ประชาสัมพันธ์นะครับทีมอันดับที่สองครับ ก็จะมี อัพแลครับมอมะค่าสุวรรณค้าไม้ครับคลองใหญ่ A คลองใหญ่ B ครับแล้วก็ อีกหนึ่งทีมครับจากคู่นี้นะครับ เตรียมตัว จัดนักกีฬาเตรียมพร้อมนะครับ พอหลังจากจบคู่นี้แล้วก็จับฉลากแล้วก็จะเตะกันเลยนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับวัดคลองใหญ่ครับเราก็จัดให้มีการลอยกระทงด้วยนะครับ ที่วัดคลองใหญ่ครับ ปกติทุกๆปีนะครับที่วัดเราจะจัดคนจะเยอะมากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ ท่านคณะกรรมการจัดการแข่งขันครับผู้สนับสนุนห้างร้านต่างๆครับที่ให้มีฟุตบอลลอยกระทงครับคลองใหญ่ ครับครั้งที่เจ็ดครับชิงเงินรางวัลที่หนึ่ง ห้าพันบาทที่สอง สองพันห้าที่สาม หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ ถือว่าเป็นเงินรางวัลที่สูงมากใน เป็นระดับต้นๆในอำเภอคลองลานเลยนะครับ ถ้วยรางวัลสี่เสานะครับ
เกมเริ่มนะครับครึ่งเวลาแรกสีแดงอู่กำแพงเพชรเทอร์โบสีขาวคลองน้ำไหลครับผู้ตัดสินในสนาม สุทินพรทิพย์สิริโกลผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขันทีมงานของ คุณเสกคุณบอลนะแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมด้วยช่วยกัน ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกรายการนะครับ ทุกรายทุกร้านค้า
เอามาดูอีกสองทีมครับที่แย่งกันเป็นที่หนึ่งในสายครับ มาดูครับบอลมีผลก็มีผลครับบอลทักษะเจอบอลทักษะครับมันแน่นอนครับมันกว่าเพลงก็แล้วกันนะครับ ต่อไปเวทโบให้ไปทางเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดมองหาเพื่อน ติดของไหลเบอร์สิบห้า ติดเบอร์สามเบอร์สามให้เบอร์สิบเบอร์สิบให้มาเบอร์สิบห้าของไหล เคาะบอลเซตกับเพื่อนทางเบอร์สิบสอง ถ่ายมาเบอร์สิบห้าสิบห้าโยนข้ามฟากมาให้เพื่อนไม่ถึงครับ เก็บถ้วยกันครับเดี๋ยวลูกบอลโดนหักนะครับ กำแพงเพชรบูรณ์ อ้าวตัดตัดได้ของได้ยิงไปประตูไปแล้วผมบอกแล้วครับอยากกระพริบตาเพียงเสี้ยววินาทีครับยิงเข้าไปแล้ว คลองน้ำไหลครับ โดยเบอร์สองนะครับ โอเคครับเบอร์สองครับหนึ่งประตูแล้วครับ เล่นไปไม่ถึงสามสิบวินาทีเองนะครับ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 ไออาร์มเบสดีว่ามึงอะ
ทิตินันคำพิลาแปลงครับหมายเลขสองผู้ทำประตูเมื่อสักครู่
ติดทางเบอร์สิบของไหลครับ กำแพงเพชรเทอร์โบได้ทางเบอร์สิบเอ็ดเอาลูกบอลมา มองซ้ายมองขวาทุ่มให้เพื่อนเบอร์สิบสามติดของไหลเบอร์สิบสอง ไปแล้วทางเบอร์สิบของไหลได้บอลจ่ายให้เบอร์สองผู้ทำประตูเอาเบอร์สามสามเข้าไปแย่งยิงดูนี่โอ้โหตูยังเซฟได้ครับ ติดเบอร์สิบห้าสิบห้าจ่ายบอลให้เพื่อนเบอร์สองพักอิงอิงพักอิงให้เบอร์สิบเบอร์สิบโยนมาให้เพื่อนทางเบอร์สามมึงเงยหน้ามาตามลบสองลบสามลบสี่ลบโอ้โหเดินแซงหลังกรรมการมองไม่เห็นไม่เป็นไรครับ เน้นที่บอลครับ ส่งให้ประตูประตูยังไม่ตื่นเลยโอเคโดนเข้าไปแล้วหนึ่งลูก จ่ายเพื่อนมาทางเบอร์สิบเอ็ดได้บอลมองโยนข้ามฟากลูกนี้จับบอลได้สวยครับติดเบอร์สามยิงข้ามไปนู่นเลยครับ อาประชาสัมพันธ์ครับคืนนี้พลาดไม่ได้ครับ ลำวงย้อนยุคครับวงใหญ่ ไม่มีอ๋อไม่มี <laughs> แล้วกูพูดทำไม <laughs> เอาดูบอลครับกำแพงเพชรเทอร์โบ ลอยตัวพักอกไว้ติดเบอร์สิบเบอร์สิบให้เพื่อน วันนี้ครับ อยู่ให้ได้เลยนะครับลอยกระทง รับรองครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับคืนนี้เพราะเมื่อคืนก็มีเซอร์ไพรส์ครับดับไฟครับ เอาลูกบอลสองลูกในสนามไม่ได้ ให้เบอร์สิบเอ็ดทุ่มมาให้เพื่อนเบอร์สามสามเบอร์สิบเอ็ด ไกล ไกลอยู่ข้างหลังกูเนี่ยไอ้เหี้ยบัง ทำไมไม่ตัวบอลได้ทางเบอร์สิบเจ็ด ขวาบอลมาให้เพื่อนเบอร์สิบสามสิบสาม หลอกหลบมาหนึ่งให้เพื่อนเบอร์สิบเอ็ด ติดเบอร์สองพักบอลยิงหลบสอง ยิงด้วยซ้ายโอ้โหบอลเกี่ยวเสาประตูเป็นนิดเดียวครับ โอ้โห โอ้ยลูกนี้ต้อง ต้องดูกันหน่อยนะครับ โอเคครับโอเคจานมาข้างหลังละมาข้างหลังละอย่างนี้ครับ โดน โดนบอลซ้ำสองครับเหมือนโดนชนแล้วโดนชนอีกครับประกันไม่เคลมครับลุกขึ้นมาขอโทษขออภัยนี่ครับน้ำใจนักกีฬาครับหนักในเกมครับ วันนี้ร้านค้ารับรองครับเดินกันจนเมื่อยเลยครับวันนี้ลอยกระทงบ้านเรา ร้านค้ามาตั้งสามสิบกว่าร้านเมื่อเช้าทะเลาะกันอยู่อ่ะ ยิงทัดบอลมา คอยดูครับคืนนี้สองทุ่มกว่าครับเปิดทำการแสดงแน่นอนครับ พร้อมไหลจะตั้งเตะมาครับกับเส้นประตู ขอน้ำไหลขึ้นนำไปแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เอ้าทำไงชกไปยิงผมบอกแล้วอย่าเผลอไปแล้วเบอร์สิบให้เบอร์สองเบอร์สองให้เบอร์สาม เบอร์สามยิงโอ้โห ออกไปนิดเดียวครับผมบอกแล้วอย่ากระพริบตาครับขนาดเตะกันตรงธรรมดายังตัดบอลไปยิงทั้งนั้นน่ะ มาแล้วเบอร์สิบเอ็ดลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ครับไม่เป็นไร ได้ทางเบอร์เจ็ด ไปแล้วเบอร์สิบเจ็ดให้เบอร์สามสามเอาไม่เข้าใจกันครับเบอร์สิบเอ็ดมาบอล ให้มาทางเบอร์สิบเจ็ดสิบเจ็ดเบอร์สามตัดได้ให้เบอร์สองไปแล้ว อ่ะครับฝากประชาสัมพันธ์จากเจ๊พิงครับกล้วยจับอยู่หลังกองอำนวยการครับใครหิวข้าวหิวปลามาเอากล้วยจับได้นะครับ เจ๊พิง เมียไอ้หัวขาวๆเนี่ย เมื่อคืนกว่าจะเอาผัวกลับบ้านเนี่ยโอ้โห กูมันดื้อจริงๆเลยเนี่ยไม่ยอมกลับบ้านเลยเหี้ยเมียเฝ้าแล้ว เอาดูบอลกันต่อครับ ผมแพ้เพชรเทอร์โบ ยังตามอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอาบอลมาเล่น ทางเบอร์เจ็ดให้มาเบอร์สิบเอ็ด ได้ข่าวมาว่าปีหน้าจะปูหญ้าเทียมนะครับ เบอร์สามสิบสามให้มาทางเบอร์สิบเอ็ด ติดเบอร์สิบได้ทางเบอร์สองตัดบอลได้ไวมาแล้วเบอร์สิบสี่ยิงโอ้ ยเจ้ากุ้งเจ้ากุ้งยกมือขอโทษ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่กูก็ยิงเหมือนเดิม ฮะไม่ต้องพากครับผมพูดไม่หยุดเหมือนกันนะ <laughs> อาจารย์ทำบอลเจ็ดของบอลให้เบอร์สามสามดูบอลครับไปแล้วไปแล้วมาให้แล้วไอโอ้โห บอลไม่ค่อยมาแล้วพากมันไว้ก่อน อาลูกบอลอยู่นี่ครับอ้าว รถร้านค้าถ้าเอากล่องลงเส้นแล้วก็รีบขยับรถด้วยครับเดี๋ยวจะโดนลูกบอลนะครับ กำแพงเพชรบูรณ์ได้บอล ทูไม้เพื่อนเบอร์สิบเอ็ด ติดทางเบอร์สิบสี่ตะกุ้งตะกุ้งกระชากไปแล้วกระชากไปกระชากไปไม่ไปเอา นานไงกูว่าแล้วไม่พอใจเตะใส่ขาโต๊ะซะเลย เบอร์สองเบอร์สองโอ้โหเกือบอีกแล้ว เบอร์สิบเบอร์สิบไปแล้วกระชากลบสองไม่พ้นครับ โอ้โหเข้าเบอร์สิบห้าถึงไวครับ โอ้โห เจ้ากุ้ง คืนนี้ครับมาร่วมทำบุญกันครับซื้อกระทงครับลอยกันในสระ อาหารปลาก็มีครับ ถุงละสิบบาทครับ คนละไม้ละมือช่วยกันสร้างเดี๋ยวก็เป็นวัดขึ้นมาครับ นะ โอเคครับจบคู่นี้ มาจับฉลากครับที่สองของสายครับ อ้าวเบอร์สองได้บอล บอกแล้วอย่าเผลอเผลอกูยิงกูบอกเนี่ย อ้าวสามสิบสามกระชากไปไม่มีใครส่งให้เพื่อนเบอร์สิบเจ็ดกำแพงเพชรบูรณ์ติดเบอร์สิบห้าหอมไหล ยังแย่งกันอยู่ครับยังแย่งกันอยู่ ของไหลยังนำอยู่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ กำแพง ส่งมาให้เพื่อน ปัดเพื่อนเจ็ดยิงโอ้โห เฉียวเสาออกไปนิดเดียวครับ นิดเดียวจริงๆครับต้องใช้กล้องดูครับ เอาประชาสัมพันธ์นะครับ มีกล้วยจับอยู่นะครับที่กองบริการนะครับ โอเคหมดเวลาครึ่งแรกครับโหบอลก็มันนะครับ
ครับจบคู่นี้นะครับ เราจะทำการจับฉลากนะครับในรอบเพลย์ออฟนะครับแบ่งสายละสามทีมนะครับ สองสายเตะครบกันหมด นะครับ เพื่อจะหาที่สองนะครับสองทีมเข้าไปเตะรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ ส่วนรางวัลดาวซัลโวนะครับเราจะนับตั้งแต่ รอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับขึ้นไปนะครับรางวัลดาวซัลโว
สรุปตารางคะแนนนะครับสาย เอส นะครับ ตอนนี้ครับของไหลมีอยู่สามแต้มครับอู่กำแพงเพชรโบครับมีอยู่หนึ่งแต้มนะครับ หนองขามมีอยู่หนึ่งแต้มนะครับหนองขามนี่จะลบสองนะครับลูกได้เสีย ส่วนอู่กำแพงเพชรโบครับ นัดแรกเสมอมาศูนย์ศูนย์ครับนัดนี้ครับ ถ้าแพ้ศูนย์หนึ่งยังได้เป็นที่สองของกลุ่มนะครับแต่ถ้าแพ้สองศูนย์ ลูกได้เสียก็จะเท่ากับหนองขามนะครับ มันแน่ครับครึ่งหลัง